ตัวจริงนี่สวยกว่าในทีวีนะครับจริงเหรอคะโอ้ยขอจับมือนิดหนึ่งได้ไหมครับ <c oughs> ได้ค่ะ <c oughs> มือคุณแอนนิ่มมากๆเลยนะครับน <c oughs> แนะนำนะครับ คู่มั่นคนใหม่นะครับของของคนอืน่นขอบคุณเบนส์นะครับตัวจริงนะครับทําให้ผมดูเตี้ยไปเลยนะครับวันนี้คุณเบนส์มามาร่วมสนุกนะครับในช่วงกิจกรรมของสุขใจส,สุขใจแท้ๆมีเกมมาเล่นด้วยวันนี้ใช่ก็เมื่อกี้ร้องเพลงฟังพระเ,เอกนางเอกร้องไปแล้วมาดูตลกเล่นดีนกว่า <laughs> มาดูตลกตลกลบ้าอะไรสวยขนาดนี้นะคะมีประชาชนไหมครับขอดูนิดนึงทําไมจ้ะอยากจะรู้ว่าใช่นางสาวหรือนางฟ้า โอ้โหโอ้โหต้องบอกพี่สมรักเอาไปเล่นพิธีกรช่องสาวแล้วมั้งเนี่ยพี่มุกลาวมากเลยดีดีอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ชอบนะขำขำแล้วคุณเบนไม่ชอบเหรอครับชอบค่ะพี่ให้แม่มาขอเลยนะครับจะดีแล้วเรามาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันดีกว่าเก้าอี้ดนตรีสนุกสนุกง่ายด้ามีแยขำขำ อะไรเป็นอะไรครับชอบเพลงใช่ไหมอยากได้ตบตันเลงกับเพลงอยู่เออเออมีแพนด้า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 มีมีแพนด้าเก่งเนาะมีเจ็ดตัวสะอาดน่ารักไม่มีใครมานั่งอย่างนี้มั้งเลยเหรอโหเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวสีตกใส่ดูนะ มีคนเดียวที่เหลือก็ได้รางวัลหมดแล้วสิคะใช่งั้นหนูก็ได้รางวัลวใ,ให้ด้วยฝันเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเพราะเขเนี่ยจะต,ตัวกระจายเอาเป้ายื้อไปเล่นที่บ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> มุกเยอะและเกินก้องจริงวันนี้ก็อยากจะบอกว่าทั้งเบนนะคะพี่แอนแล้วก็ทั้งอ้ําด้วยนะคะทั้ง3ามคนเลยนะคะก็มาเป็นตัวแทนของช่อง3ามต้องบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณนะคะทั้งแล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยนะคะรับการตอบรับดีมากๆเลยนหะวะังว่าปีหน้าคงจะได้ร่วมงานกันอ,อีกช่องสามบอกว่าช่วยเราโดยที่ไม่คิดอะไรเลยขอบคุณมากๆน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็คิดครับคิดอะไรล่ะแหมผมนะคิดคิดอะไรคิดไปถึงลูกบวโอ้ย ก่อนกับพี่แมรของข่ำหน้าดมกันพี่ไปสมัครเลยนะกับพี่คนที่มากับเบนเมื่อกี้นะเนี่ยเขาดูแลทุกอย่างช่องสามเลยนะถูกต้องใครจะผ่านอะไรไม่ผ่านต้องคนนั้นเลยไปสมัครเลยพี่ลาออกจากที่นี่ซะน่าจะได้เจอคุณเบนอีกหวังว่าคงจะได้เจออีกค่ะถ้าเกิดเชิญมาก็ถ้าผมไม่ตายลดความตายซะก่อนไม่หลอกไม่หลอกยังอยู่ยังอยู่กันอีกนานพี่ก็ต้องบอกว่าขอแสดง ็บทุกเม็ดไม่พลาดอยู่แล้วชอบชอบชอบจังเลยเอาไปเลี้ยงสักตัวไหมะจะดีเราที่หมานะนี่เราเป็นคนโอเคนะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเบ้นมากมากได้ความสนุกมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะขอให้มีความสุขมากๆรวยๆนะคะแล้วก็ขอให้ยอดสูงๆก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ,ะครับ Bye. <laughs> เดี๋ยวมีคนเอาไปลงอินเทอร์เน็ตทาไงเนี่ยเขาหาว่าเราเป็นอะไรกันทำไงเนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบแหมแต่ผมยังเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นเลยสอนผุกคนเดี๋ยวไม่เป็นแบบ,แบ,บปาปาสซี่ถ่ายรูปอย่างนี้